จะว่าไปในเวลาที่ผมต้องการคำตอบของปัญหาอะไรสักอย่างในบางเรื่อง แม้ว่าผมจะเอาแต่นั่งคิดแล้วคิดอีกวนกลับไปมาอยู่อย่างนั้น แต่ก็ยังดูเหมือนว่าจะไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาภายในความเงียบงัน และก็เกือบจะทุกครั้งที่ผมกลับพบว่าความคิดของผม มันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมไปพบเจอกับอะไร แถมยังพาเอาตัวเองไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาอยู่บ่อยๆ แต่แบบนั้นผมก็พอจะเข้าใจได้ว่าคงเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับความคิดที่มันไม่มีตัวตนหรือแก่นสารอะไร ทางเดียวที่ผมจะรู้ได้ ก็คือการก้าวออกมาแล้วทำอะไรสักอย่าง ถนนหนทางที่มองเห็นอยู่ตรงหน้า หรือเหตุการณ์ที่ผมกำลังจะได้ไปพบเจอ ก็จะค่อยๆบอกเล่าเรื่องราวที่ตามหาออกมา เห็นก้อนเมฆสีขาวนวลเรียงตัวบนท้องฟ้าที่ดูสดใส ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างที่รอผมอยู่ตรงนั้น ผมมาถึงที่พักที่ตั้งอยู่ริมหาดแม่รำพึงตอนเวลาใกล้ๆเที่ยง ตอนนี้ผมก็พอได้ชาร์จพลังสำหรับเส้นทางต่อไป ที่พักของผมอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ผมขับรถออกมาไม่ถึงห้านาทีก็มาถึง ค่าธรรมเนียมที่นี่คิดค่าเข้าคนละสี่สิบบาท ส่วนรถยนต์สามสิบบาท จากการพูดคุยกัน พี่ชายคนนี้บอกกับผมว่าที่นี่ปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในเวลาหกโมงเย็น แต่สำหรับคนที่เข้าไปภายในอุทยานก่อนหน้านั้นแล้ว ก็สามารถออกมาได้หลังจากเวลานี้
Falling deeper into the dark. We're caught by the camera light. I think we've been here before. Caught by the camera.
มีแผนที่บอกทางว่าผมสามารถเลือกเส้นทางเพื่อไปยังสวนแหลมหญ้าผ่านทางที่เป็นธรรมชาติเดินไปตามไหล่เขา หรือจะไปอีกทางหนึ่งที่สะดวกสบายและง่ายกว่า แต่อย่างนั้นบรรยากาศก็น่าจะดูแตกต่างกันออกไป เป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับการประกาศนะครับเป็นอุทยาน ทางทะเลนะครับแห่งที่สามของประเทศไทยนะครับครอบคลุมพื้นที่นะฮะของจังหวัดระยองเนี่ยทั้งบริเวณของชายฝั่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของทะเลนะฮะชายฝั่งก็จะเป็นในส่วนของหาดแม่รำพึงนะครับเขาแหลมหญ้านะฮะแล้วก็ หมู่เกาะเสม็ดนะครับผม จะเห็นได้ว่าบริเวณตามทางเดินเนี่ยก็จะมีพวกเปลือกผลไม้นะครับอยู่ตามพื้นนะอาจจะเป็นร่องรอยของ ฝูงลิงนะฮะที่นี่เขา ติดป้ายเตือนระวังไว้นิดนึงว่าอาจจะมีลิงออกมาบ้างนะครับ
จากทางแยกที่อยู่ตรงจุดนี้เมื่อขึ้นมาทางด้านบน หากมองจากจุดชมวิวออกไป จะมองเห็นส่วนที่เป็นสันหินยื่นออกไปในทะเล เป็นจุดถ่ายภาพที่ผู้คนนิยมมาถ่ายภาพในช่วงเวลาเย็น ซึ่งก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะวนออกไปถึงส่วนนั้น ส่วนเกาะที่เห็นถัดออกไปก็คือเกาะเสม็ด หลังหยุดชมวิวได้สักพัก ยังมีเส้นทางด้านหลังให้ขึ้นไปตามไหล่เขา
ทางเดินบนอุทยาน แห่งชาติเขาแหลมหญ้านะฮะก็ จะเป็นป่าที่ รกทึบเลยนะฮะสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยลิงนะเยอะมากนะครับ หลายตัวเลยคือมาแรกๆก็อาจจะรู้สึก น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะแต่พอ เราได้เดินเข้ามาเรื่อยๆนะฮะลึกเข้าไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าเขา ก็น่ารักดีนะฮะเขาไม่ได้ทำอะไรเรานะครับ ถึงกิโลไหมครับพี่
เอ่อถ้าเดินลงไปถึงหัวแหลมแล้วย้อนเอามาประมาณกิโลเศษๆเอง
อ๋อ
นิดเดียว
อ๋อครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs>
ครับ
และผมก็ได้มาถึงจุดที่เป็นแหลมของชายฝั่ง การสื่อสารกับโลกใบนี้อย่างตรงไปตรงมาหน้าท้องทะเล ช่วยปลดปล่อยความรู้สึกและเรื่องราวที่ไม่อาจกล่าวออกมาจากที่ไหนได้ มีเพียงสายลมและกลิ่นอ่อนๆของน้ำทะเลช่วยโอบกอดและรับฟัง มันไม่มีคำพูดใดที่ให้แก่กัน แต่เป็นความรู้สึกที่สื่อสารออกมาจากก้นบึ้งแห่งจิตใจ ขอให้ทะเลท้องฟ้าและสายลมได้รับรู้ ก็คงมีเพียงแค่นี้ที่ผมนั้นต้องการ หลังเก็บบรรยากาศตรงบริเวณแหลมหญ้า ผมเดินไปตามอีกเส้นทางหนึ่ง ทางที่จะพาเลาะไปตามริมฝั่งของเขาแหลมหญ้า เมื่อมองไปทางขวาจะเห็นเกาะเสม็ดที่อยู่ออกไปไม่ไกล ทางเดินระแนงไม้ถูกสร้างขึ้น โอบล้อมไปตามโขดหินที่เชิงเขาแหลมหญ้าทางฝั่งด้านนี้ เมื่อมาถึงในตอนเย็นแล้ว ฝั่งทางนี้ก็จะมีร่มเงาอยู่ตลอดทาง ผมเดินไปอย่างช้าๆเรื่อยๆแบบนี้ ทิ้งเรื่องราวทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมา กับเรื่องราวในอนาคตที่ไม่มีจริงออกไปก่อน เหลือแค่เพียงการก้าวเดินต่อไปตามสายลม เสียงของคลื่น และกลิ่นของน้ำทะเล ให้เสมือนเป็นต้นหญ้าที่พลิ้วไหวไม่มากไปกว่านี้
อยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ใกล้ๆเย็นนะฮะ บางคนก็จะมาดู พระอาทิตย์ตกดินนะฮะ พอเราผ่านในส่วนของเอ่อแหลมหญ้ามานะฮะก็จะเป็นทางเดินที่เป็นสะพานไม้นะฮะยาวก็เป็นกิโลได้เหมือนกันครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะมี เอ่อโขดหินนะฮะสวยๆแล้วก็ชายทะเลให้เราสัมผัสบรรยากาศอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
พอตกเย็น ฝูงลิงก็จะพากันออกมาจากป่ามานั่งกันอยู่ตามถนนทางกลับ ก่อนกลับที่พัก ผมได้แวะหาซื้อของใช้จำเป็นและของกินง่ายๆ เตรียมพักผ่อนสำหรับวันนี้ ในตอนนี้แสงตะวันก็ค่อยๆลาลับไป ชายหาดที่ทอดยาวสุดสายตาของหาดแม่รำพึง เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับการเดินเล่นบนผืนทรายในยามเช้า ผมเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนบางทีก็มีเพื่อนสีเท้าเข้ามาร่วมในเส้นทาง ก่อนเดินทางกลับ ผมตั้งใจจะไปเดินดูสวนผลไม้ของคนในชุมชนจังหวัดระยอง ทั้งที่ตัวผมเองก็รู้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ฤดูกาลได้เปลี่ยนผ่าน ก็มีความเป็นไปได้อยู่ว่าผลไม้ประจำฤดูอาจถูกเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว และถ้าผมไม่ลองดู ผมก็น่าจะไม่มีวันรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ที่บริเวณหน้าสวนมีผลไม้ขายอยู่มากมาย หลังซื้อบัตรเข้าชมสวนก็จะมีผู้ดูแลมาอธิบายเส้นทางการเดินภายในสวนผลไม้
ทุเรียนตัดหมดแล้ว ทุเรียนตัดหมดแล้วเพราะว่าปลายฤดูกาลแล้ว
บรรยากาศร่มรื่นมีให้เห็นตั้งแต่ซุ้มทางเข้า ภายในสวนจัดแบ่งพื้นที่ปลูกผลไม้ออกเป็นคนละส่วน แยกไปตามแนวทางของผลไม้แต่ละชนิด
ผมอยู่ในโซนของสวนสละนะฮะ ตอนนี้จะเห็นว่ามี สละ ออกเต็มไปหมดเลยฮะ เดินในนี้นี่จะได้กลิ่นหอมของสละตลอดเวลานะครับ เหมือนกับว่าจะมาในช่วงที่ทุเรียนเนี่ยได้ถูกเก็บไปจำหน่ายหมดแล้วนะ ก็เลยจะเห็นแต่ต้นทุเรียนเฉยๆตอนนี้
ผมเชื่อว่าบางทีการที่เราได้ทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างลงไป พอสุดท้ายเรื่องราวมันอาจไม่ได้ออกมาเป็นเหมือนกับที่ตั้งใจ ซึ่งเราเองก็คงยืนอยู่ตรงทางแยกที่ว่า นั่นเป็นการกระทำที่ผิดพลาด หรือเป็นการเปิดโอกาสในการยอมรับและรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใน ถึงตอนนั้น ความสำคัญมันอาจไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเราได้ทำอะไรลงไป แต่เส้นทางแห่งการเดินทางหลังจากนี้ ก็ย่อมขึ้นอยู่กับการแปลความหมายที่ทางแยกนั้น
Been here before. Caught by the camera light. All I it's another way. All I it's another way. Tell me if you're there. Can you hear me?